จบครึ่งแรกนะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วก็ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์สกอร์เท่ากันนะฮะคือ
ครับผม อ่า
0-0ทั้ง 2 คู่เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปว่ากัน
ครับ
ที่เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่าก่อนนะฮะแต่เดี๋ยวรอคนดูเยอะๆนิดนึงนะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อ่ะแฟนแมนยูไนเต็ดเข้ามาหน่อยแล้วก็รวมไปถึงแฟน แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชลซีด้วยนะก็0-0
แฟนแมนซิตี้มีไหม
นะครับ อะไรพี่
มีไหม
แฟนแมนซิตี้เยอะ
ก็เห็นเป๊ปเขา
มี
ฮะ
เรียกร้องให้มาดูที่สนามเยอะๆ
แล้วแฟนบอลไม่เห็นด้วยนะบอกมายุ่งอะไรด้วยคนจะเข้าไม่เข้า
นะช่วยกดไลค์กดแชร์กันมาก่อนนะฮะ
มาครับ
เรื่องของแมนยูเดี๋ยวเราจะให้คุณโบ๊ทโยอันเนี่ยมาพูดมาวิเคราะห์ว่ามันยังไงทำไมถึงยังยิงไม่ได้ครองบอลบุกมากกว่าโอกาสครึ่งแรกก็ถือว่าพอสมควรนะมีใกล้เคียงเนี่ยประมาณทัก 3-4 ครั้งได้
ครับ
นะครับแต่ก็ผมเห็นวิลล่า อลงไปในเขตโทษแล้วก็เหนื่อยแทน
อืม
นะเขาลงไปชุดขาวเนี่ย 6-7 คน
ได้
เวลาบีบเข้าไปในกรอบเขตโทษนี่มันหารูยากเหลือเกิน
อ่า
นะฮะแต่ก็เกือบได้อยู่ 2-3 จังหวะนะ 3-4 จังหวะนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
อ่า ก็จากแท็กติกที่วางไว้
นะ
11 ตัวจริงเนี่ยก็พอนึกภาพออกว่าเขาน่าจะมาแบบนี้แหละทรงเนี้ยในเขตโทษก็แน่นๆไว้
อืม
ครับ
นะอ่ะก็กดแชร์กันไปหน่อยนะครับเข้ามามีโอเล่เอามาแล้วพี่
อย่าใจเย็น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 
อยากได้ซีดาน
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นบอลยังไม่จบ นะ
เชลซีเอาแต่อุดอันนี้อีกคู่หนึ่ง ก็แมนซิตี้ก็จะครองบอลมากกว่า
ก็ทรงคล้ายๆกันทรง
ครองบอลมากกว่า
มันเป็นสไตล์
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อย่างนั้นอยู่แล้ว
สไตล์นั้น นะ
ครึ่งแรกแมนยูเล่นดีไหม
อันนี้คือตาม
บน
shape เกมที่วางไปทั้งคู่
ครับ
ตอนแรกอย่างที่พี่กุยบอกคือวิลล่าเขาวางมาแบบนี้อยู่แล้ว
เล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
หลัง5 แล้วกลาง3คนอ่ะคือกลาง3คนนะกลางรับ1เลยอีก
อืม
ครับ
2คนคือ box to box เลยเพราะนั้นเนี่ย 8ตัวคือผู้เล่น
อ่า
outfield ที่เล่นเกมรับนะ
ครับ
ถ้าเกิดทีมงานขึ้นพี่วอขึ้นได้เลยนะ
อ่ะขึ้นมาหน่อย
ไหนนี่เหรอ
โอ้โหเฮ้ย
คือเนี่ยประมาณนาที30กว่า
ครับ
นี่คือสิ่งที่เวลาแม
อันนี้เล่นเกมจับผิดภาพหรืออะไรฮะ
เออ
นเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซตเกมนะเราจะเห็นว่า
ครับ
เส้นสีเหลืองที่ผมลากเนี่ยคือแนวรับของแอสตันวิลล่า8ตัว
ครับ
ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโหลดเกมรุกลงไปเนี่ยอยู่ประมาณ3ตัว4ตัวเท่านั้นเอง
โอ้โหน้อย
สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าถ้าเกิดจะแก้อันนี้คือโค้ชทั่วไปเห็นอยู่แล้ว
ครับ
คือคุณแค่ต้องโหลดเกมรุกเพิ่มโหลดผู้เล่นลงไปในเกมรุกเพิ่มเท่านั้นและที่สำคัญคือเวลาคุณโหลดเกมรุกลงไปเพิ่มเนี่ยไอตัวที่ออกบอลเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่ตัวข้างบน
ครับ ครับ
มันจะต้องไม่ใช่ตัวนักเตะอย่างปอล ป็อกบาไม่ใช่บรูโน่
ต้องเป็นตัวกลาง
ต้องตัวกลาง
วิ่งลงมันต้องเป็นมิดฟิลด์คู่กลางที่เป็นตัวออกบอลนะครับแล้วผมเปรียบเทียบสัปดาห์ที่แล้วนี่คือทีมอย่างเวสต์แฮม
ดูเขาขึ้นมา
ที่เวลาขึ้นมาโหลดใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เวลาเขาบุก
เออ
แบ็กสองข้างซูฟาวขึ้น
เออ
เครสเวลขึ้น
เฮดเวลอ่า
นะฮะตัวออกบอลเป็นฟอร์นาวด้วยซ้ำ
อ่าอ่า
นะฮะแล้วใส่ตรงกลางซูเชกสอดเข้าไปอีก
อ่า
เท่ากับมีเนี่ยที่วงแดง1 2 3 4 5 ต่อ 5 5 ต่อ
อ่าอ่าอ่า
5ไม่รวมตัวออกบอล
อ่า
นี่คือการโหลดผู้เล่นลงไปในเกมรุกของทีมอย่างผมใช้คำว่านะถูกไหม
อ่า อ่า อ่าอ่า
เพราะนี่ไม่ใช่แมนซิตี้ไม่ใช่มาดริดไม่ใช่อะไรนี่คือทีมเวสต์แฮม
อ่า อ่า
กลับกันย้อนกลับมาดูอีกนิดนึงครับพี่วอ
อ่าภาพเมื่อกี้ภาพแมนยู
ย้อน กลับมาดูภาพเมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามันเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า 4-7 4-8 5-8 โดยที่ถามว่าแม็กโทมิเน่ก็ยังอยู่ตรงนี้นี่
เกมเมื่อกี้ อืม อืม อ่า
ครับ
ตรงที่วงไว้
อ่า
แล้วก็โยงแดงไปก็คือเฟร็ด
เฟรดอยู่ยังไม่มาอยู่ในภาพเลย
ที่ผมโยงแดงนั่นคือ ถูก
อ่า
จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณจะ แก้วิธีนี้ก็โค้ชทั่วไปรู้โซชาก็รู้ใครก็รู้
อ่า อ่า
ก็คือให้มิดฟิลด์ตัวกลางมาออกบอล
อ่า
เป็นตัวที่ออกบอลและตัวอื่นขึ้นไปยืน
อ่า อ่า
ครับ
นะครับแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องมีการใส่ตัวรุกลงมาเพิ่ม
ก็ต้องรอไปก่อน
แล้วถอนป็อกบาลงมาอันนั้นคือทางแก้ครั้งแรกแต่ว่า
ต้องขอระวังมา ครับ
อ่า
ไม่โซชาไม่น่าจะใจร้อนแก้ตอนพักครึ่ง
อ่า
ก็อาจจะผ่านไปสัก15นาทีถ้ายังยิงไม่ได้นะฮะถ้ายังยิง่ไม่ได้สัก15นาที
ใช ใช่ คือเนี่ยพี่จอมดู10ยิง11ครั้งเข้ากรอบ1 ครั้งเพราะอะไรเพราะเมื่อกี้เราคุยกันยิงก็ติดบล็อก
ครับ ยิงก็ติดบล็อก
ติด
ยิง
หมด
บล็อกหมด
ไปก็ติดสีขาวหมด
ใช่ใช่
คุณก็แค่ต้องทำให้โรนัลโดหรือแม้กระทั่งบรูโน่มีตัวช่วยที่มากกว่านี้อย่าง
ครับ
อืม
เซนเตอร์3เนี้ยโรนัลโดลงไปฝังคนหนึ่งเนี้ย
อ่า
1-3 แล้ว
อ่าอ่า
1-3
1-3 แล้วนะเราจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เป็นมาเซียลเนี่ย
อ่า อืม
เกมแบบนี้มาเซียลหายเลยนะ
หายไปเลย
อ่า
ถ้า3เซนเตอร์เมื่อไหร่มาเซียลหาย
หาย
หายไป
เลยนะ
เลย
เลย
ก็จะเงียบแบบแตะบอล8ทีทั้งเกมยังเคยมาแล้ว
อ่า อ่า
ครับ
มีเคยสถิติ
แต่บอลแปดเที่ยงเกม
จริง90นาทีแตะบอล8ครั้งมาเซียลเคยมาแล้ว
กูเล่นบอล VIP กูยังได้บอลเยอะกว่าเลย
เนี่ย
ถ้าเกมแต่ว่า8ครั้งมีมาแล้ว
มี
แต่นี่มันก็เป็นปัญหาของแมนยูเต็ดอยู่เรื่อยๆ
final third
คือถ้าเจอรับลึกแบบนี้ก็แต่จริงช่วงแบบปลายฤดูกาลก่อนต้นฤดูกาลที่ผ่านมาเอ้ยต้นฤดูกาลอ่ะที่แบบเหมือนกันเล่นค่อนข้างจะเร็วอ่ะ
ก็คือต้องเร็วกว่านี้ไง
เล่น ต้องเร็วกว่านี้
ต้องเร็วกว่านี้
พี่ตุ้มก็มีพูดถึงแบบเล่น
วิธีแก้บอลลงไปถอยมาตั้งรับคือคุณต้องเล่นให้เร็วแล้วแม่นอ่ะแล้วก็โหลดตัวไปเล่นเกมรุกลงไปคือโซชารู้
เออ อืม อ่า
อยู่แล้วแต่ทำเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ
ผมในครึ่งแรกเนี่ยถ้าผมดูนะโอเคแมนยูครองบอลเนี่ยบุกได้นะฮะมีโอกาสทำประตูเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ในความรู้สึกนะ
ครับ อ่า ครับ อืม อ่า
มันไม่สร้างความกดดันให้เกมรับของ
ไม่
อืม
วิลล่าเข้าใจไหมฮะ
ไม่ได้รู้สึกอืม
สมมุติว่าเราไปเทียบกับแมนซิตี้ไปเทียบกับลิเวอร์พูลไปเทียบกับเชลซีเงี้ยเวลาเขาเจอทีมระดับกลางๆเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
เวลาเขาขย่มเนี่ยเขาจะแบบ
โห
อัดต่อเนื่องกระหน่ำต่อเนื่องแล้วมันจะรู้สึกว่ากองหลังจะเริ่มเครียดเริ่ม
อืม
อ่าอ่าอ่า
แบบ โดนกดดันหนักขึ้นเรื่อยๆแต่แมนยูเนี่ยโอเคครองบอลบุกมากกว่าแต่คู่แข่งเนี่ยเหมือนไม่กดดันเหมือนยังเล่นแบบ
ครับ
อ่าอ่า
ไม่เดือดร้อนมาก
อ่าอ่าอ่าประมาณนั้นใช่
นะยังไม่เครียดมาก
ใช่
คือสิ่งที่พี่จอมพูดเนี่ยก็แคนนอนกลับไป
นะครับ
อ่า
ว่าโค้ชจะสั่งเมื่อไหร่
อ่า
แค่นั้นเพราะ
จะโหมเมื่อไหร่อย่างนี้จะเพิ่มผู้เล่นเกมลุกเมื่อไหร่
จะเพิ่มเมื่อไหร่จะเดินขึ้นมากกว่านี้เมื่อไหร่จะใส่เกมรุกลงไปมากกว่านี้เมื่อไหร่อันเนี้ยโค้ชสั่งตอนนี้
ทีเนี้ยคุณโบ๊ทพูดอย่างเงี้ยโอเคเข้าใจแต่ทีเนี้ยสมมติ15นาทียังยิงไม่ได้อาจจะต้องขยับแล้วอย่างที่คุณโบ๊ทบอกนะคุณกุยบ็อกบาอาจจะต้องมาตรงกลางแม็กเฟรดเนี่ยอาจจะต้องออกไปคนหนึ่ง
ใช่
ใช่
แล้วใส่ตัวรุกลงมา
ใช่
ถ้าโบ๊ทเป็นผู้จัดการทีมจะใส่ใครตอนนี้มันมีตัวเลือกเยอะ
คาวานี่
คาวานี่เจ
ครับ
ซานโช
ดอนซานโชแล้วก็เจสซี่ลินการ์ด
เออมีลินการ์ดด้วยใช่ อ่ะโบ๊ทเลือกใคร
คือ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมัน step แรกเลยนะ step แรกของการแก้เกมเลยนะคืออย่าไปเปลี่ยนเยอะ
ครับ
อย่าไปเปลี่ยนเยอะ
อย่าไปเปลี่ยนเยอะเพราะนั้นเนี่ยถอนป็อกบาลงมาตัดตัวรับออกไปตัวหนึ่งเอาป็อกบามาปล่อยบอล
ครับ
แล้วก็เสริมตัวริมเส้น
ครับ
ลงไปแทนป็อกบาในตำแหน่งหน้าซ้าย ซึ่งมันก็ตีวงละก็จะเหลือซานโชกับลินการ์ด
อ่า
ลิน
อ่า
ซึ่งถ้าเป็นผมนะ
การ์ด
คนที่วิ่งกับลายดีและรู้เล่นกับเพื่อนมาสักพักแล้วจะได้
อืม
เออ
โอกาสก่อน
อืม
เออ
ซึ่งนั่นคือลินการ์ด
ลินการ์ด
คือ
แล้วลินการ์ดหักเข้ามายิงได้ด้วย
ลินการ์ดเป็นคนที่
นะฮะ
เวสต์แฮมเขาก็ยิงได้อะ
วิ่งหลังไลน์มิดฟิลด์
อ่า อ่า
กับระหว่างหน้าเซนเตอร์ดี
อ่า
เออ
ดูอย่างไอ้วันอะไรนะวัน 2-1 อ่ะวันเวสต์แฮมอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
วันกับเวสต์แฮม
อ่า
เขาวิ่งวนอยู่แถวนั้น
อ่
อ่า
วิ่งวนอยู่แถวนั้นเพิ่มทางเลือกให้เพื่อนมันหน่อยแค่นั้นแหละโร
า อ่า
เดี๋ยวเรามาดู
นัลโดมันจะได้ไม่โดดเดี่ยววันนี้โรนัลโดยิงยังดังกี่รอบอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะน้อย
โรนัลโดนี่แทบ
หนสองหน
บทบาทไม่เยอะนะเออ
แต่สิ่งที่คนอยากเห็นอีกอันนี้ถามโบ๊ทเลยอีกข้อหนึ่งสมมติเอาคาวานี่ไปเล่นหน้าเป้าแล้วขยับโรนัลโดออกมาทางซ้ายล่ะ
คาวานี่เหรอ โรนัลโด อืม
ได้ไหม
คือก็ต้องย้อนกลับไปที่เรื่องสภาพร่างกายของโรนัลโดจริงๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละแล้วมันต้นฤดูกาลด้วย
อ่า ครับ อืม อืม
คือยังไงก็พอเล่นได้หรือจะเล่นคู่กันก็ยังได้
เออ
ครับ
แต่ว่ามันต้องเป็นการแก้เกมในขั้นช็อต2ช็อต
เออ
ช็อตสองช็อตสามไปคือแบบกูยิงไม่ได้สักทีนึง
3 แล้ว คือเหมือนอารม
ต้องเอาลงมาละเออ
อ่า
ณ์สัปดาห์ที่แล้วผมว่า
เออ
อ่า
ตกใจอยู่เหมือนกันนะตอนนาที88แล้วส่งมาติดลง
เออ อ่าอ่าอ่า
ครับ
เพราะว่าตามหลักทั่วไป
เราต้องการประตู
เออ
80% ของโค้ชทั่วโลกอ่ะ
เออ
อืม
คือก็เอากลางออกเอาหน้า
ต้อง อ่าเอาหน้า
อืม
ลงนี่คือแต่คือโซชาคิดซับซ้อนกว่านั้นแต่มัน
ลงเออ อ่า
อืม
ถูก
เออใช่ผลมาไง
กลายเป็น assist
เขา
ถูกป่ะเออก็ถือว่าเขาเปลี่ยนได้ถูก
ใช่ คือมันเป็นเขาเรียกว่าเกมเล่นแบบ break the line
อ่า
ครับ
เล่น break the line
แล้วก็มีคนเห็นด้วยนะเขาบอกว่าเห็นด้วยครับต้องเพิ่มตัวรุกเพราะฉะนั้นสนับสนุนการเอามักซิยาวลง
<laughs> ทำเป็น
มีชื่อสำรองด้วยอ่ะ
มีไหม
มี
แล้วก็บอกมักซิยาวบอกเดินบอก1 กิโลเนี่ยกูเดินหรือวิ่งก็ถึงเหมือนกัน
<laughs>
เอ๊ะไม่มักซิยาวกลายเป็นตัวตลกไปแล้ว
แต่อันนั้นอ่ะผมไม่ได้ตลกนะที่ผมบอกไอ้90
ฮะ ทำไม
นาทีแล้วแต่บอล8 ครั้งอ่ะเคย
เออ
อืม
มีนะ
สถิติมันไปเสไม่ได้
เคยมีจริงๆเคยมี
มี
นะครับ
จริงๆมาซิยาวอ่ะ
อ่ะก็ตอนนี้แมนยูยังเหนือกว่าอยู่ยังไม่ได้คับขันอะไรมากแล้วก็ยัง
ครับ
ใช่
มีเวลาอีกสัก45 นาทีให้
ใช่
อ่า
โค้ชแก้เกมนะฮะ step 1 step 2จนถึงไพ่ใบสุดท้ายนะฮะอย่าลืมว่าบนมานั่งสำรองแมนยูตัวอาวุธ
นั่นแหละ
option เยอะใช่
หนักนี่ยังเยอะอยู่
อืม
นะครับแล้วก็คอยดูกันอีกทีหนึ่งส่วนอีกคู่หนึ่ง
ใช่
เป็นไงคุณกุย
ก็ คือคล้ายๆกันทรงคล้ายๆกันคือเปลี่ยนแอสตันวิลล่าเป็นเชลซี
เนาะ อ๋อ
นะเพียงแต่ว่าเชลซีเกมนี้เขาเล่นในบ้านไงคือแฟนบอลก็อาจจะแบบผิดหวังแต่ว่าเจอแมนซิตี้เนี่ยคือจะไปเปิดเกมแรกสุ่มสี่สุ่มห้ามันอันตราย
ครับ
อืม
ก็จะเล่นแบบรัดกุมโอ้โหแล้วเชลซีเวลาเล่นเกมรับเนี่ย
อืม
<laughs> บอกเลยว่า
เหนียว
โหขนาดแมนซิตี้นะ
ใช่
ตัวก็ครบนะแบบว่าโอ้โหแต่ว่าเจาะเข้าไปยิงเนี่ยยาก
เขามาทรงนี้อยู่แล้ว
ตรงนี้แล้วก็โต้จังหวะโต้เนี่ยก็ให้แวนเนอร์วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ก็มีบ้างนะมีบ้างนะมีเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะ
ครับได้อยู่แต่ว่าบทบาทมีน้อย
จับพลัดจับผลู 1-0เนี่ยเป๊ปเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยดิ
ที่จะเอาคืนน่ะ
คือยิ่งเล่นมันก็ยิ่งเครียดนะเพราะว่าถ้าโดนปุ้งขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นแพ้อีกนัดหนึ่งได้นะ
เกิด คือมันเป็นทรงบอกทั้งคู่อยู่แล้วเชลซีไม่ใช่ทีมที่แบบมาใส่จ๋าในขณะที่แมนซิตี้เล่นกับทุกทีมแมนซิตี้ครองใส่อยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
อันนี้เรื่องปกตินะฮะ
อ่า นะ
เมื่อกี้ผมเจอคอมเมนต์ไงเชลซีเอาตะอูดอะไรเงี้ยอย่าไปซีเรียส
ทำไม เชลซีแต่อุดอ๋อ
อย่าไปซีเรียส
มันเป็นแท็กติกเขาเล่นแบบนี้มากกว่ามันแล้วก็
ทรงมาแบบนี้
ถ้าถึงเวลาต้องบุกเขาก็จะบุกแหละถูกไหมนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยเชลซีเหมือนจะเร่งเกมขึ้นมามีโต้บ้างนะครับโหแต่เวลาเชลซีเขาจะเล่นเกมบุกเนี่ยมันก็น่ากลัว
ใช่ เซฟหมอปลา
ที่ อะไรนะ
เซฟหมอปลา คอมเมนต์ save หมอปลาไปไหนไม่รู้
ย้อนกลับไปคู่แมนยูนิดนึงนะมันมีเหตุการณ์คือลุคชอ
ตอนนี้มีทั้งเซฟทั้งโอเลเอาเลย
อืม
ใช่
นะครับบาดเจ็บแล้วก็ต้องออกจากสนามไปเอาเดียโก้ดาโลลงมา มันแตกต่างกันเยอะไหม
แตกต่างเยอะ
โอ้โหชอนะ
อืม
ผมว่าแบ็คสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแตกต่างพอสมควรเลยนะ
นาทีนี้
ครับ
กับแบ็คตัวจริงเพราะว่าดาโลเองปีแรกอาจจะเบียดมิลานมาผมว่า
อืม
ครับ
ไม่สุดนะผมว่าตั้งแต่มันมาอยู่ผมว่ามันไม่สุด
อืม อืม
คือมันจะเป็นบอกว่ามันตัวเองเป็นแบ็คเกมรุกมีส่งสับผงสับขากระชากโยนแต่ก็โยนไม่
อืม
อืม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 เปิดบอลไม่ค่อยแม่น
แม่นกระชากไปยิงก็ไม่แน่ คือถ้าเกิดแบ็คเกมรุกแล้วสุดอ่ะคุณไปดูอาชาฮาคิมี่
ครับ อืม
แหวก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 ตุ้มยิงแหวกแหวกแหวกปาดนี่คือ
อืม
อืม
แบ็คเกมรุกสุดแต่เนี้ยคือมันกึ่งกึ่งไงดาโล
ครับ อืม
เออเออ
แต่โอเคยังเด็ก
อืม
แต่ถ้าคิดว่าโซชาให้โอกาสก็ให้ไป
อ่
อืม
ไม่เป็นไรแต่ถามว่าแตกต่างจากชอไหมแตกต่างแน่นอน
า
อืม
อ่
แตกต่างแน่น
นะ
า
อน
แล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยแมนยูบุกมากกว่าก็จริงนะฮะแต่ก็จะมี ความผิดพลาดนะเกือบเสียประตูเนี่ยเห็นเนี่ย2
อืม
ครั้งคุณกุย
ใช่
แม็กควายเนี่ยครั้งหนึ่งจ่ายบอลคืนหลังไม่ดีสุดเท้าของ
โอ้โหลูกนั้น ใช่ DKR อืม
DKR และ DKR เนี่ยกองหน้าเขายิงมาติด DKR อีกนะฮะแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเขาเปิดมาทางซ้ายเปิดมาทางขวาแล้วเขาชาร์จเนี่ยทางเสา2 ข้ามคาน
ใช่ วัตกิน ไม่โดนนะเออข้ามคาน
ครับ
ไอ้
แมตต์ทาร์เก็ตใช่
แมตต์ทาเก็ตใช่ไหมฮะอันนี้คือ2ครั้งที่วิลล่าเกือบจะขึ้นนำเหมือนกัน
ใช่
นะครับก็เหวอๆอยู่เหมือนกันนิดๆหน่อยๆ
ส่วนแมนยูไนเต็ดก็โอบล็อกบาร์ได้มงเฉียวไปนิดเดียวใช่ไหม
นี่เป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาก็คือว่าเนี่ย
ครับ
ได้เอริก แรมซี่นะเป็นโค้ช set piece ซึ่งเขาไปลากมาจากเชลซี
อ่า
นะซึ่งจะเห็นได้ว่าแตกต่างจากปีที่แล้วตรงที่ว่า มันดูเป็นระเบียบ
อ่า
มากขึ้นถ้าสังเกตนะเกมรุกง่ายๆเลยนะเสาแรกตัวโฉบวารานตลอด
เออการจัดระเบียบ มาตลอด
เสาสองแม็กควายนะอยู่ที่ว่าเตะตรงไหนตัวอื่นแม็กโทกับป็อกบาอยู่ตรงกลางอย่างเมื่อกี้
ก่อนหน้านี้ไม่มีเลย
ครับ
โขกเช็ดส่วนเกมรับนะ
นะ
มันแบ่งออกเป็น2แบบอยู่แล้ว
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าโดนโฉบมาจากข้างนอกแล้วโขกเมื่อไหร่อ่ะให้รู้ไว้เลยว่าวารานกับวันวิสาก้าพลาดเพราะ2ตัวนี้มันตัวที่ mark man ลองสังเกตเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อ
เมื่อกี้2ลูกอ่ะเมื่อกี้เห็นลูกหนึ่งมั้งที่จะโดนอ่ะวานวิสาก้าป่ะ
สองคนนี้จะรับผิดชอบ mark คนสองคนนี้จะต้อง mark คน
2ตัวนี้เป็นตัว
วารานกับวานบิส
mark man ใช่เป็นตัว
อ๋อ
mark man ส่วนที่เหลือมันยืนคุมโซน นี่คือสิ่งที่
อ๋อ
นะครับ
มันเปลี่ยนไป
นะอีกจุดหนึ่งนะฮะเราจะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้นะครับวิลล่าเขาถอยลงไปปิดพื้นที่ในกรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างแน่นหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีจังหวะบางจังหวะที่แมนยูเขาจะผ่อน
อ่า
ครับ
ให้วิลล่าเนี่ยคลายออกมา
อืม
แล้วสวนกลับแต่วันนี้สวนกลับ
อืม
เกือบจะดีนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปตายจังหวะสุดท้ายเนี่ยจังหวะออกบอลสุดท้ายเนี่ยจะต้องไปติดเดี๋ยวจะต้องเบาไปเดี๋ยวจะต้องแรงไป
เออ
นะฮะก็ เกมสวนกลับต้องทำให้มันรวดเร็วให้แม่นยำมากกว่านี้นิดนึง
ใช่ เร็ว
นะ
อ่า
เร็วและแม่น
ต้องเร็วแล้วแม่นวันนี้ยังไม่เร็วยังไม่แม่นเท่าไหร่
เพราะนั้นคนนี้ต้องมาแล้วพี่
นะครับ อะไรฮะ
คนนี้ต้องมาแล้วครับ
ใช่
นี
เขาก็มาอยู่แล้วเนี่ยส่งฮุงมินใช่ไหม
่ เขาก็คือซนฮึงมินนั่นเอง
กูว่าแล้วไอ้สัตว์
มาแมนยูไง
โอ้
นะแล้วก็นี่ Welcome Home คริสเตียโนโรนัลโดอันนี้ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยพรีเมียร์ลีกรายเดือนฉบับที่2นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกนิดนึงกำเนิดหงส์เล่ม6นะนี่มาแล้ว
อุ้ย กำเนิดหงส์อันนี้ผมคุณกุยเขียนเองนี่
แล้วกำเนิดหงส์นี่ตอนนี้เขา โห
โดยตังกุย
ดีมากบอกเลยซีรีส์นี้ดีมากนะครับนะโอเคก็ไปหาซื้อได้นะฟุตบอลสยามก็มีตอนนี้ไทยลีกกำลังเตะเข้มข้นนะ
โดยตังกุย
ครับ
ครับอ่ะ season review นะครับ
เดี๋ยวไปดูครึ่งหลังต่อนะฮะทั้งสองสนามทั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็เดี๋ยวนะฮะโทษทีนะขอใส่รองเท้านิดนึง ทั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับยัง 0-0 ทั้งคู่ เอางี้ดีกว่าทายกันขำๆสนามไหนยิงก่อน
ครับ ผมว่าแมนยูนี่แหละ
มาเดี๋ยวยิงก่อน
มายิงก่อนนะ
เพราะคู่นี้มีสิทธิ์จบ 0-0 เหมือนกัน
วิลล่า ยิงก่อน ครึ่งหลังที่ถ้าวิลล่านำก่อน 1-0 นี่
แมนยูยิง บ้านแตกบ้านแตกเลยพี่แต่ผมก็
บ้านแตกนะมึง
แหมก็เอาแมนยูยิงนะแมนยูยิง
อ่ะ
นี่ผมยังยืนยันคำเดิมนะ
ว่า
เจ้าบ้านทั้งสองสนาม
เจ้าบ้านทั้งสองสนามนะ
1-0ทั้งสองสนามด้วย
โอ้โหพี่จอมว่าไงพี่อ่ะเกมเตะแล้ว
โอ้โห นะ เอาแมนยูอ่ะจะยิงเมื่อไหร่มันจะยิงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเอาขอให้มึงยิงให้ได้แล้วกันนะ
ขอให้ยิงแล้วกันสีหน้าโซชาดูเครียดพี่
ดูหน้าโดจาเลย
สีหน้าโซชาดูเครียด
นะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะแมนยูผมยังว่ายังไม่มีการเปลี่ยนตัวแล้วเดี๋ยวผ่านไป15 นาทียิงไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะขยับ
เดี๋ยว อ่ะก่อนแยกย้ายนะคาวานี่เตรียมลงนะเนี่ย
ครับ
ก่อนแยกย้ายก็ประชาสัมพันธ์นะครับบัตรเครดิตใหม่ล่าสุดของ KBank นะครับ Line Point Credit Card นะครับก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดนะครับก็มีข้อดีหลายอย่างเลย1 Line Point เท่ากัน1บาทนะครับแล้วทุกการใช้จ่ายจะได้ Line Point 3% ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอ1รอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วๆไปนะครับแล้วก็ได้มาแล้วเนี่ยผูกบัตรกับ Rabbit Line Pay ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Line นะครับแล้วก็ลายหน้าบัตรเนี่ยก็เลือกได้3ลายครับสีดำเป็น Limited Edition สมัครได้ถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับสมัครออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารกสิกรไทยหรือว่าใครมีแอป K Plus ก็สมัครได้นะครับใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ kasikornbank.com ลงไหมคราวนี้ยังใช่ไหม
ยัง
ยัง
โอเค
อ่ะโอเคพบกันอีกทีหนึ่งหลังจบเกมครับ
ครับ